สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่เริ่มการติดตั้งแล้วนะครับ คลิปก่อนนั้นนี้ก็จะเป็นการดาวน์โหลดซอฟต์แวร์นะครับ ว่าดาวน์โหลดซอฟต์แวร์จากที่ไหนได้บ้างนะครับ คราวนี้เราก็จะมาดูวิธีการติดตั้งเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ หลังจากเราดาวน์โหลดมานะครับ ก็จะมีอยู่ 2 ไฟล์นะครับ ทบทวนอีกทีหนึ่งก็คือ r2020a_window.iso นะครับ อันนี้คือไฟล์ setup นะครับ แล้วไฟล์ตัวที่ 2 ก็คือ license matlab.zip นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟล์ที่เป็น key install นะครับ เข้ามาดูก่อนก็ได้นะครับ ตัวนี้นะก็จะมีคำแนะนำนะครับ หลังจากติดตั้ง ควรต้องทำอะไรบ้างนะครับ เป็นต่อมาก็เป็น install key นะครับ key ที่ใช้ในการติดตั้ง แล้วก็ตัว license สำหรับในการ activate ผลิตภัณฑ์ MatLab นะครับ อันนี้ MD5 ตัวใช้สำหรับเช็คความถูกต้องของไฟล์นะ อันนี้ขอข้ามนะครับ ส่วน network license ตัวนี้คือใช้สำหรับในการขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ต้องก๊อปเข้าไปไว้ในโฟลเดอร์ license แนะนำ Windows ที่เหมาะสำหรับใช้ MatLab นะครับ ก็คือ Windows 10 นะครับ Windows 10 ส่วน Windows 7 นี่ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่า Microsoft เขายุติการ support ไปแล้ว เพราะฉะนั้นพวก library โปรแกรมต่างๆ ที่อาจจะจำเป็นในการติดตั้งเนี่ยตัว Microsoft เขาไม่ได้ทำการ support แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจะทำการอัปเดตต่างๆ จะได้ยากนะครับ หรือการติดตั้ง MatLab อาจจะล้มเหลวด้วยนะครับ แล้วก็มาคลิกขวานะครับที่ไฟล์แล้วก็เมาส์นะครับทำการเมาส์เพื่อที่จะเปิดไฟล์นี้ให้ setup ได้นั่นเองนะครับ คลิกเมาส์ไป พอคลิกเมาส์ปุ๊บเขาก็จะทำการเมาส์ให้เป็นไดรฟ์หนึ่งก็คือ DVD ไดรฟ์นะครับ เราก็เลื่อนมาหาไฟล์ Setup ตัวนี้นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเลยนะครับ Setup แล้วนะครับ เขาก็จะมีหน้าต่างตรงนี้ขึ้นมานะครับ หน้าต่างตัวนี้คือตรงนี้เราไม่ต้องสนใจนะครับ ตัวนี้ให้มาทำการคลิกที่ Advanced Option เลยนะครับ แล้วก็บอกว่า I have a file installation key นะครับ ตัวนี้นะครับ เพราะว่าเราได้เตรียมไว้ที่ license นะครับ ไฟล์ license นะครับตัวนั้น แล้วก็ยอมรับนะครับ yes แล้วก็ next นะครับ แล้วก็ใส่ installation key ตัวนี้นะครับ ตัวนี้หาได้ที่ไหนนะครับ ตรงนี้นะครับ หาได้ที่ไหนเอ่ยนะครับ ตัว key นี้ก็จะอยู่ในไฟล์ license MatLab นะครับ ชื่อไฟล์ก็คือ install key.txt นะครับ ตัวนี้นะครับ หรือถ้าไม่มีนามสกุลก็ดับเบิลคลิกลงไปเลยก็ได้นะครับ ก็คือชื่อไฟล์นี้นะครับ ก็ดับเบิลคลิกไปนะครับ ก็ copy key นี้นะครับ เปิดแล้วก็ edit copy ตัวนี้นะครับ ในแต่ละเวอร์ชัน key ตัวนี้จะไม่ซ้ำกันนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะต้อง match กันนะครับ ตัวนี้สำหรับ MatLab R2020A นะครับ ก็จะใช้ key ตัวนี้นะครับ ผมก็ Copy ไปนะครับ หลังจาก Copy Key เสร็จแล้วเราก็มาทำการวางนะครับ Ctrl V นะครับ Ctrl ค้างไว้แล้วก็ V นะครับ ก็จะได้ key เติมในช่องนี้นะครับ ก็กดปุ่ม next เลยนะครับ พอ next มาเขาก็จะถามหา license file นะครับ license file ก็อยู่ในโฟลเดอร์ที่เราเตรียมไว้นะครับ ไฟล์ license ก็อยู่ในโฟลเดอร์นี้นะครับ โฟลเดอร์เดียวกันกับที่เราเก็บ install key นะครับ แล้วก็เลือก license ตัวนี้นะครับ .lic แล้วก็ open นะครับ เสร็จแล้วก็เขาก็จะเติมช่องลงไปนี้ว่า license อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ next ไปนะครับ คราวนี้ก็จะระบุตำแหน่งปลายทางของโฟลเดอร์ที่เราจะใช้เก็บโปรแกรมนะครับ อันนี้ก็ปกติก็จะเก็บไว้ในไดรฟ์ C นะครับ หรือไดรฟ์ที่ท่านสะดวกนะครับที่จะเก็บนะครับที่มีพื้นที่นะครับ ผมเนื่องจากไดรฟ์ C มันใกล้จะเต็มแล้ว ผมก็เก็บไว้ที่ไดรฟ์ D นะครับ คราวนี้เขาก็จะให้ทำการติ๊กว่าจะติดตั้งอะไรบ้างนะครับ MatLab ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นจะมีอยู่ 2 โมดูลนะครับ ก็คือโมดูล MatLab นะครับ แล้วก็ Simulink นะครับ นี้เราก็เลือกทั้ง 2 อย่างเลยนะครับ แล้วก็ next ก็ติ๊กทั้ง 2 อย่างนะครับ แล้วก็ next คราวนี้เขาก็จะบอกว่ายืนยันข้อมูลที่เราได้ตั้งไว้เลือกไว้นะครับ แล้วก็พื้นที่ก็จะใช้อยู่ 7.69 กิกะไบต์นะครับ ตรงนี้ก็ทำการเริ่มติดตั้งกดปุ่มที่ begin install นะครับ กดปุ่มเลยนะครับ คราวนี้ก็ต้องรอแล้วครับ ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ หลังจากผ่านไป 30 นาที คราวนี้ก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้เราก็มา close เลยนะครับ เพื่อไปขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วก็ทดสอบเรียกโปรแกรมขึ้นมานะครับ
สำหรับท่านที่เปิด MatLab ขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าโปรแกรมถามให้ทำการ activate นะครับ ตรงนี้ก็ให้ทำการเลือก choice ที่ 2 นะครับ ก็คือ activate manual without internet ตอนนี้จะสาธิตให้ดูก่อนนะครับ วิธีแรกก็คือเลือก automatic มันจะเป็นการเปิดสิทธิ์โดยอัตโนมัติซึ่งทำไม่ได้นะ ตรงนี้มันจะมี error อันนี้เกิด error นะเพราะเลือก choice แรกซึ่งผิดนะครับ ตอนนี้เราต้องมาเลือกตัวที่ 2 เพราะว่าเรามีไฟล์ license แล้วเราต้อง activate แบบ manual นะครับ พอ activate แบบ manual เสร็จแล้วก็มา browse ตัวไฟล์ license นะครับ อันนี้จะสำหรับเครื่องที่ยังไม่เคย activate เลยนะครับ ไม่เปิดผลิตภัณฑ์เลย แล้วก็ไป browse ตัว license ไฟล์ที่ท่านได้เราโหลดมานะครับ ตรงนี้ก็ไป browse นะครับ ไฟล์จะชื่อ license.lic นะครับ ตัวนี้ก็คือใช้สำหรับในการ activate ผลิตภัณฑ์ MatLab นะครับ เมื่อโหลด license แล้วนะครับ อันนี้ก็จะ license ถูกต้องแล้วก็ complete แล้วนะครับ เปิดใช้ผลิตภัณฑ์ก็ finish ไป ต่อไปเราก็ทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ หลังจากติดตั้งแล้วนะครับ ต่อไปเราก็เรียก MatLab ขึ้นมานะครับ แล้วอย่าลืมนะครับทำการอัปเดตนะครับ เช็คอัปเดตเพื่อทำการอัปเดตให้เป็นโปรแกรมปัจจุบันนะครับ ในการอัปเดตนี้เราต้องปิดโปรแกรม MatLab นะครับ ก็คือหน้าจอใหญ่นะครับ ส่วนหน้าจอเล็กนี้ก็คือคงไว้นะครับเขาก็จะทำการอัปเดตไปนะครับ แต่ถ้าเราไม่ปิดนะครับ ไม่ปิด MatLab ที่เป็นหน้าต่างใหญ่ ๆ นะครับ ตัวนี้มันจะขึ้นบอกว่ายังมี remain open อยู่นะครับ ก็คือมี MatLab เปิดอยู่ ก็ให้ทำการปิดโปรแกรม MatLab แล้วก็ continue นะครับ หลังจากเราปิดโปรแกรม MatLab แล้ว แล้วก็เหลือเฉพาะหน้าจออัปเดตแล้วนะครับ การนี้ก็จะทำการอัปเดต ใช้เวลาสักพักหนึ่งแล้วก็จะอัปเดตเสร็จนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตโปรแกรม MatLab เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากเรียก MatLab แล้ว ถ้ามี Error ตรงนี้ ไม่ต้องตกใจนะครับ มีวิธีแก้ไขนะครับ Error ตรงนี้จะเกิดขึ้นตอนที่เราใช้ MatLab ที่บ้านนะครับ ที่ไม่ได้ใช้ network ของมหาลัยขอนแก่นนะครับ ตัวนี้เราต้องมาแก้ไขไฟล์ etc host นะครับ ซึ่งจะมีอยู่ในคำแนะนำตัวนี้นะครับ after install นะครับ ต้องมารันเปิด Notepad นะครับ เป็น administrator แล้วก็เปิดไฟล์ host ตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำการแก้ไขเพิ่มบรรทัดนี้เข้าไปแล้วก็ save นะครับ วิธีการนะครับก็เปิด Notepad นะครับ ไปที่แว่นขยายนะครับสำหรับ Windows 10 นะครับ ก็รันคำว่า Notepad พิมพ์แล้วอย่าเพิ่งทำอะไรนะครับ ก็คลิกเมาส์ขวา ต้อง run as administrator นะครับ
ปุ๊บก็จะ ตอบตกลงนะครับ ตรงนี้เราก็ทำการ เปิดไฟล์ตัวนี้นะครับ etc host ตัวนี้ครับ copy ไปเลยนะครับ ไฟล์ open แล้วก็ระบุไฟล์ name ตัวนี้ลงไปนะครับ open ออกมา เสร็จแล้วเราก็เพิ่มบรรทัดนี้นะครับ พอดีผมทำการ mark ไว้ไม่ให้ใช้งานนะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องท่านก็เพียงแค่เพิ่มบรรทัดนี้ลงไปนะครับ แล้วถ้าเราไม่ run as administrator ไฟล์นี้เป็นไฟล์ของระบบนะครับ เขาจะไม่ยอมให้ save นะครับ แต่ถ้าเรา run as administrator แล้ว ตัว Notepad นี้เวลาเรา save จะสามารถ save ได้นะครับ อันนี้คือเป็นเหตุผลที่ทำไมให้ run as administrator นะครับ โอเค แล้วก็ save นะครับ แล้วก็ปิดไปนะครับ เสร็จแล้วหน้าจอ error ตรงนี้เราก็ทำการปิดไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็เรียกโปรแกรมขึ้นมานะครับ หลังจากแก้ไขไฟล์ etc host แล้วนะครับ เปิดตัวนี้ยังมี error อยู่นะครับ อันนี้ก็เหตุผลก็คือ เนื่องจากผมต่ออินเทอร์เน็ตใช้ True Wi-Fi นะครับ เป็นอินเทอร์เน็ตที่ไม่ใช่ของมหาลัยนะ เพราะฉะนั้นต้องทำการต่อ VPN ก่อนนะครับ ถึงแม้แก้ไข etc host เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ เราก็ทำการปิดตัวนี้ไปแล้วก็เปิด VPN ก่อนนะครับ คราวนี้ผมแก้ไข ไฟล์ etc host แล้ว แล้วก็ต่อ VPN แล้วนะครับ ในกรณีที่อยู่ที่บ้านนะครับ ต้องทำการต่อ VPN ด้วย แล้วก็แก้ไขไฟล์ แก้ไขครั้งเดียวก็พอนะครับ อันนี้ก็ เรียกโปรแกรม MatLab ได้ปกติแล้วนะครับ โอเคนะครับ session นี้ก็จบแล้วครับ ขอบคุณมากครับ